เอาจ้าทุกคนวันนี้เปิดเตาอบกันอีกแล้วนะจ้าทุกคน เออจะทำ chocolate chip cookie จ้ะ อันนี้ที่เห็น เครื่องปรุงอยู่ตรงหน้านี้ก็คือเป็นสูตร double นะทุกคน แต่ว่าจะเขียนปักหมุดให้แค่สูตรเดียวนะ เออส่วนผสมต่างๆเดี๋ยวเขียนปักหมุดไว้ให้จ้าทุกคนจ้ามีอะไรบ้างเออ แป้งสาลีจ้า เนย น้ำตาลอันนี้น้ำตาลฟารีน chocolate chip ค่ะก็แบบนี้เลยจ้ะ ซื้อแบบนี้เนาะ ปริมาณก็หนึ่งสูตรนี่มันจะอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมก็คือใช้หมดเลยแต่ด้วยที่เราทำ double เนาะคือมันมันเยอะมากเหมือนกันนะทุกคน เราเลยทำ double แต่ว่าอันนี้ใช้ได้หนึ่งสูตรนะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ก็จะได้ปริมาณนี้ ไข่แดง เฉพาะไข่แดงไข่ขาวไข่แดง น้ำตาลวานิลาหรือกลิ่นวานิลาก็ได้ที่เป็นน้ำก็ได้นะทุกคนนี่น้ำตาลวานิลา ผงฟูเกลือ นี่คือส่วนผสมในการทำ chocolate chip cookie จ้าทุกคน ไปลงมือทำกัน ปั่นเนยก่อนจ้ะ แบบนี้เรียกว่าใส่น้ำตาลไปทั้งสองอย่างเลยเหมือนกัน แป๊บนึงนะทุกคน ช่วงจังหวะที่เราปั่นนี่เราสามารถแบบเปิดเปิดเตาอบไว้เลยนะทุกคนความร้อนสองร้อยบนล่าง ใส่ไข่ลงไปจ้ะ นี่แล้ว ใส่น้ำตาลวานิลา ผงฟู เกลือใส่ลงไปจ้ะ ทุกคนเครื่องปั่นใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะทุกคนนะใช้ได้หมดแหละ ได้แบบนี้แล้วก็ใส่แป้งลงไปจ้ะ ตอนนี้ใช้มือขยำก็ได้นะทุกคน ขยำเลยก็ได้ เพราะถ้าเราตีอ่ะมันจะฟุ้งมาก <laughs> แต่แม่ก็ชอบตีอะไรมันเนื้อเนียนดิ ได้ประมาณนี้ ช็อกโกแลตของเราใส่ลงไป จากอยากจะเอาไว้ท็อปปิ้งด้วยนะทุกคนนี่เอาไว้ประมาณนี้ก่อน โอเคได้แล้วจ้ะ ประมาณนี้ก็ จะ เลยอย่างนี้ก็ได้ จ้ะทุกคน ช็อกโกแลตก็เยอะอยู่นะว่าไปเด้อ เดี๋ยวเราเอาไปปั้นใส่เตาอบเลยจ้าปั้นใส่ถาดเนาะ ไม่เคยสนใจ เล็กใหญ่ตามชอบนะ ใหญ่ไป ใหญ่ไปเลยปลาเลย อันนี้คือเราปั้นได้นะทุกคนก็ ช็อกโกแลต สองมั่งสามมั่ง ให้มันพอกัน มันจะได้ทั้งหมด ถาดหนึ่งเนี่ยจะได้สิบสองชิ้นจ้ะถ้าติดกันมากเดี๋ยวเวลาเอาไปอบมัน จะพองเอยจะขยาย ขยายตัวออกอีกก็จะเต็มถาดเนาะ ก็ใส่ประมาณนี้จ้ะสิบสองชิ้น โอเค เราปั้น เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่เตาอบจ้ะ เตาอบความร้อน สองร้อย อบไปประมาณ แปดถึงสิบ นาที หรือตามชอบ นะจ๊ะ <laughs> ได้แล้วจ้าหนึ่งถาด หนึ่งถาดงามๆเลย เดี๋ยวใส่ไปอีกจ้า ใส่ไปเลย ตักเลย พักให้เย็นหน่อย น่ารักไหมมีตาสองตา ตาฮอตฮอต ท็อปปิ้งนี่อาจจะ เอ่ออาจจะพอหรือไม่พอก็ได้นะทุกคน อาจจะเห็นแบบนี้หรือไม่เห็นแบบเราใส่แบบนี้เนาะเพราะว่า อันนี้มันน้อยไง ไปร้อน เหลืออีกถาดหนึ่งทุกคนถาดหนึ่งก็จะได้สิบสองชิ้นเนาะ เออ เธอไปอีก เธอไปอีก นี่คือหน้าตาตอนที่อยู่ในเตาอบทุกคน น่ากินแท้ <laughs> ถาดสุดท้ายจ้ะ ทำสวยๆมา จนถาดสุดท้าย มาตายเอาตอนจบจ้ะ มันไม่ค่อยไปห้องน้ำ <laughs> ไปห้องน้ำกลับมาไม่เฉย โอ้ยตายตอนจบพี่น้องคักเน่มันไม่สวยอ่ะทุกคนสีมันไหม้ไปนิดนึงอ่ะ เฮ้ย ไปห้องน้ำซื่อๆเองเนาะ ดูอันนั้นที่ทำมาก่อนโอ้ย <laughs> ห้องโอ้ยเลยพี่น้องเสียดายได้นี่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่างเงี้ยมันกินได้ทุกคนมันไอ้นี่ไปดูสี สีอันนี้ <laughs> โอ้ยอันนี้เดี๋ยวลูกจะบ่นนะเนี่ย อุตส่าห์ทำแบบ มาตายเอาตอนจบพี่น้องเอ้ยเสียดาย จริงๆมันกินได้แหละแต่มันไม่สวยพอไม่สวยก็ไม่มีใครอยากจะกินมัน เราทำก็แบบว่า ทั้งสวยด้วยต้องกินได้ด้วยอ่ะนะทุกคนดิ ดูสีมันก็รู้เลยว่ามันมันเข้มกว่าอันนี้ตั้งเยอะอ่ะ เห็นไหมล่ะ มันใหม่พี่น้องอันนี้เรียกไหม้เลยแหละ ก็ ไว้อย่างนี้จ้ะ โอเคจ้ะทุกคนก็เดี๋ยวจะใส่ถุงเนาะเดี๋ยวจะใส่ถุงนิดนึงแล้วก็จะใส่กระปุกไว้ด้วยเตรียมพร้อมให้ นักเรียนจ้ะ สี่ หกชิ้น อืมอย่าตก เดี๋ยวจะคว่ำ หกชิ้นหกชิ้น ตกไปแล้ว ตกทำไม อ่ะอีกหนึ่งถุง อีนั่น ตึงไป เตะโป๊ะ หนังยางเตะโป๊ะ หนึ่งถุง โอเค ไปอย่าล้น เสร็จแล้ว จ้าทุกคน คุกกี้วันนี้อันนี้สี่ถุงถุงละหกชิ้นจ้ะ นี่ถุงละหกชิ้น โอเคจ้ะก็เป็น chocolate chip cookies จ้ะง่ายๆ ดูตามคลิปก็ทำได้จ้ะทุกคนจ้ะฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้ะบ๊ายบาย